Tech for you.
สวัสดีครับ พาคุณผู้ชมมาดูเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ของโฟล์คลิฟต์เครื่องชาร์จตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่า ยังไม่ระบบดิจิตอลมากมาย แล้วก็ยังเป็นระบบหม้อแปลงไม่ใช่ switching เพราะฉะนั้นก็ตัวถังใหญ่ เป็นรุ่นโมเดลนะครับ FS4840B ก็คือ 48 โวลต์ 40 แอมป์นั่นเองนะครับ ใช้ไฟฟ้า 1 เฟสขนาด 3.2 กิโลวัตต์ แรงดันไฟก็รองรับอยู่ที่ 200 ถึง 240 โวลต์บ้านเรา นี่มีปุ่มที่ขอ light on off แล้วก็ LED นะครับ แสดงผล main แบตเตอรี่ต่ำ 50% 80% เต็มอะไรอย่างนี้ เป็นหลอดไฟบอกระดับการชาร์จ แล้วก็มีแอมมิเตอร์ตรงนี้ ข้างในหน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็จะมีหม้อแปลงตัวใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางเลย ก็จะมีแผงควบคุมด้วยนะ มีแผงควบคุมเล็กๆด้วยนะครับ มี MCU ด้วย มีไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วย นี่ ถึงจะเป็นรุ่นเก่าแต่ก็ยังมีชิปไมโครคอนโทรลเลอร์มาควบคุมด้วยนะครับ อาการเสียของเครื่องตัวนี้ก็คือไม่ชาร์จไม่ทำงาน อันนี้ผมก็ทำการตรวจสอบไปแล้วนะครับ ก็คือพบว่า PCB ไหม้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมก็ทำการแก้ไขตรวจสอบมาแล้ว ก็คือซ่อมลายวงจรบอร์ดนะครับ เพราะว่า เป็นบอร์ดหน้าเดียว อาจจะโดนความชื้นหรือว่าโดนพวกสัตว์ที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าก็เกิดการลัดวงจรทำให้แผ่นลายวงจรไหม้อะไรขาดอะไรอย่างนี้ ก็เปลี่ยนไตแอกไปตัวหนึ่ง ตัวนี้ นะเปลี่ยนไตแอกไปตัวหนึ่ง นี่คือตัวเก่า ตัวที่เสียช็อตนะครับ สาเหตุการช็อตก็คงจะนั่นแหละ มีสัตว์เป็นสื่อนำอย่างเช่นพวกจิ้งจกหรือว่าน้ำหยดใส่อะไรความชื้นอะไรตรงนี้ เกิดการลัดวงจรก็ไหม้นะครับ ไตแอกตัวนี้ทำหน้าที่ส่งไฟ 220 โวลต์ไปขับ magnetic ตัวนี้ เครื่องนี้เขาจะใช้ magnetic นะครับ จะมี magnetic ตัวนึงอยู่ตรงนี้นะ magnetic ตัวนี้ก็คือจะเอาไว้ on off หม้อแปลงตัวใหญ่ ก็คือตัดต่อไฟ 220 โวลต์เข้าหม้อแปลงตัวใหญ่นั่นเอง ถึงจะมีไฟออกมานะครับ หม้อแปลงตัวนี้ก็ง่ายๆก็คือ มีขดไฟเข้าขดไฟออก ขดไฟเข้าสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ 210 โวลต์ ตามในเพจนี้ 210 โวลต์ถึง 200 น่าจะ 50 โวลต์ ก็เลือกใช้ตามที่บ้านเรา 50 เฮิรตซ์ก็เลือกแถว ABC ตรงนี้ อันนี้เขาเลือกอยู่ที่ C นะ อยู่ตรงขั้ว C ขั้ว C คือ 225 โวลต์นะครับ เท่าที่ผมไล่ตรงสายไฟตรงนี้ ตรงนี้เป็น neutral นะ ส่วนพวกนี้คือเป็นเลือกลายตามนี้ A B C D อันนี้เขาเห็นเขาเลือกอยู่ที่ขั้ว น่าจะเนี่ยขั้ว C น่าจะ 225 โวลต์นะ จะ 225 โวลต์ 230 โวลต์ก็ได้นะไม่ผิดนะครับ ตามนี้ จริงบ้านเราตอนนี้เป็น 230 โวลต์แล้ว นี่ก็เป็นเม็ด LED แสดงผล พวกนี้ยังเป็นระบบแบบเทคโนโลยีโบราณเก่าๆอยู่ เพียงแค่มาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูเอาไว้เป็นแนวทางหรือเอาไว้ศึกษากรณีว่าเครื่องชาร์จขนาดใหญ่อย่างนี้ ระบบรุ่นสมัยแต่ก่อนก็ใช้หม้อแปลงนี้เป็นยังไง ขนาดใหญ่ยังกับตู้เชื่อมเหล็กสมัยแต่ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะมาปรับเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ เป็นพวก switching หลักการก็หม้อแปลงไฟเข้าแล้วก็ไฟออก ไฟออกตัวนี้มี center tap นะครับ เป็น center tap มี ground ใช้ ground เป็น center tap rectify ด้วย full wave แบบมี center tap อันนี้เป็นไดโอดไดโอด3ตัว ต่อขดนะครับ อันนี้1ขด อันนี้1ขด อันนี้ก็ขด1ก็3ตัว rectify full wave ไป อันนี้เป็นขั้วบวกออก อันนี้ออกมาแล้ว ก็ไปขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ได้เลย ส่วนขั้วลบนะ center tap นั่นแหละ เป็นขั้วลบ ก็มาผ่านเบรกเกอร์เบรกเกอร์ประมาณ 80 แอมป์นะครับ 80 แอมป์ที่แรงดัน 500 โวลต์ อันนี้เป็นเบรกเกอร์มันเป็นฟิวเป็นฟิวนะครับ อันนี้เป็นฟิวนะอันนี้เป็นฟิวก้อนใหญ่เลย 80 แอมป์แล้วก็มาผ่าน R shunt ไว้เป็นเซนเซอร์วัดกระแสนะครับ ให้กับดิจิตอลแอมมิเตอร์ตัวนี้ อันนี้ก็ขั้วลบก็ไปหาแบตเตอรี่ผ่าน R shunt ก่อนวัดกระแสไฟฟ้า ก็จะมีหม้อแปลงตัวเล็กตัวนี้นะครับนี่หม้อแปลง 12 โวลต์ AC ก็มาผ่านวงจรเรียงกระแสข้างในตรงนี้นะ ก็แปลงเป็นไฟ DC เลี้ยงวงจรบอร์ดควบคุมนะครับ เลี้ยงไมโครคอนโทรลเลอร์ ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็สั่งมาขับ triac triac ก็ขับ magnetic magnetic ก็ on AC เข้าไปหม้อแปลงหม้อแปลงก็จ่ายออกไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไฟจากขั้วแบตเตอรี่นะจะมีไฟเส้นเล็กตรงนี้ด้วย บวกลบ ก็คือเอาไว้วัดแรงดันแบตเตอรี่ขั้วตัวนี้นะครับ ว่าแรงดันแบตเตอรี่เต็มหรือยังมีขนาดแรงดันเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าไม่มีแรงดันแบตเตอรี่นะครับ เครื่องก็จะไม่ชาร์จ ก็จะไม่ on magnetic ก็จะไม่ชาร์จนั่นเอง ก็คือไม่ใช่ว่าจะ on เลย ก็คือต้องคีบแบตเตอรี่ก่อน แล้วก็ตรวจจับแรงดันแบตเตอรี่ก่อนว่าตามเกณฑ์ที่ระบบ 48 โวลต์ไหม เช่นอาจจะวัดตั้งแต่ 40 โวลต์ขึ้นไปถึง 60 โวลต์อะไรอย่างนี้ ก็คือยังมีหม้อแปลงตัวเล็กอยู่ เอาไว้คล้ายๆเป็นหม้อแปลง standby นั่นแหละผมไม่มีแบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ 48 โวลต์ก็เลยจะจำลองนะจำลองให้เครื่องตัวนี้รับรู้ว่าบอร์ดตัวนี้นะครับ รับรู้ว่ามีเราคีบแบตต้องมีแรงดันย้อนกลับมาก่อนนะครับ ตรงขั้วตรงคีบแบตขั้วดำแดงนี่ใหญ่เนี่ย ให้เครื่องให้รับรู้ว่าเราคีบแบต ตัวบอร์ดที่จะสั่ง magnetic ทำงานนะครับ ผมไม่มีแบตถึงขนาด 48 โวลต์ก็เลยจะใช้ supply ข้างนอกเอา เพราะฉะนั้นผมก็จะถอดขั้ว ขั้วบวกของตัวนี้นะครับ ออกไม่งั้นก็จะเป็นการชนกันนะ แหล่งจ่ายภายนอกกับไฟบวกของตัวเครื่องชาร์จเนี่ยจะชนกัน ถึงจะมีไดโอดบล็อกไว้อยู่ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัดออก ก็คือรอย ตรงนี้ไม่ให้ชนกับแหล่งจ่ายภายนอกออกนะครับ แล้วผมก็จะใช้ switching นะครับตัวนี้ ตั้งไว้สัก 40 กว่าโวลต์นั่นแหละครับ 40-50 โวลต์ เหมือนเป็นแบตเตอรี่จำลองว่าเป็นแบตเตอรี่ ทีนี้บวกก็จะมาใส่บอร์ดตัวนี้ให้บอร์ดรับรู้ว่าเราคีบแบตเตอรี่ ส่วนลบก็มาคีบขั้วลบของแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้ ตัวปากคีบอย่างนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะ on switching on แหล่งจ่ายไฟ แหล่งจ่ายไฟ ข้างนอกนะครับจำลองว่าเป็นแบตเตอรี่นะกี่โวลต์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่56โวลต์ นะครับ56โวลต์นะ ผมจะเอา เบรกเกอร์นะ แต่ถ้าสมมตินะครับถ้าเรามีคีบแบตเนี่ย อันนี้เป็นขั้วบวกของแบตเตอรี่นะสมมตินะ อันนี้ผม on แล้ว นะผม on เครื่อง แอมมิเตอร์ติด หน้าจอเครื่องจะขึ้นคำว่า main อย่างเดียวนะไม่มีหลอดไฟพวกระบบชาร์จอะไร เกิดขึ้นเลยนะเพราะเราไม่คีบแบตไง ถ้าเราไม่คีบแบต เครื่องก็จะไม่จ่ายไฟออกไป ตรงขั้วดำแดงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องคีบแบต เดี๋ยวผมก็จะ เนี่ยคีบแบต แหล่งจ่ายไฟสมมติว่าแบตเตอรี่56โวลต์ครับนะคีบเข้าไปตรงขั้วแบต แล้วผมก็จะ on ใหม่ พอ on แล้วก็เครื่องก็จะ มีหลอดไฟติดเกือบทุกดวงนะไล่แล้ว นะครับได้ดู จะได้ยินเสียง magnetic ทำงานแท็บเลย นะครับ แล้วก็มีเสียงคางของหม้อแปลงตัวใหญ่ อันนี้ผมต่อกับโหลดหลอดขดลวดอยู่ นะขดลวดน่าจะประมาณ กระแสก็เริ่มไหล ก็มาวัดไฟออกดู ขั้ว ดำตรงนี้แล้วก็ แดงตรงนี้ เมื่อจ่ายโหลดก็อยู่ประมาณ 48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์ ถ้าโหลดไม่กินกระแสนะ เดี๋ยวผมจะปิดโหลดไว้ อ๋อก็ยังเสียงคลางอยู่นะนี่ขนาดปิดโหลดไว้ก็ยังคลางอยู่เพราะว่าหม้อแปลงตัวใหญ่นะครับ หม้อแปลงตัวใหญ่ขดลวดใหญ่ก็เกิดการเสียงคลาง อันนี้60โวลต์นะครับนะ60โวลต์ยังไม่จ่ายโหลดนะ ยังไม่ได้จ่ายอะไรเลย แรงดัน DC ไม่มีการฟิลเตอร์อะไรนะครับไม่มี C ไม่มี capa อะไรนะ ไม่มี capacitor มากรองไฟให้เรียบไม่มีขดลวดกรองให้เรียบออกไป pure เลยผ่านไดโอด Rectify Full Wave ออกไปเนี่ย แรงดันไฟอยู่ที่60โวลต์60โวลต์ก็คือเต็มอะไรอย่างนี้นั่นแหละถ้าแบตเตอรี่มีแรงดัน60โวลต์ก็จะเต็ม มาดูการจำลองนะครับ ตอนนี้หลอดไฟ กระพริบอยู่ที่ E นะ แล้วถ้าผมปรับนะครับปรับแรงดันไฟ เหมือนจำลองว่าแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น ผมจะปรับไฟ switching เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลอดไฟก็จะขยับตามแรงดันแบตเตอรี่เหมือนกับว่าชาร์จ ตอนนี้มา 50% แล้วอะไรอย่างนี้ นะครับ LED มา 50 แล้วมา 80 แล้วอะไรอย่างนี้ ก็จะปรับขึ้นจน full จนเต็มอะไรอย่างนี้ 48 โวลต์ปกติเราชาร์จ 24 โวลต์ก็คือ 28 โวลต์ 28 โวลต์ 28 ก็เป็น 56 จริงๆ 56 โวลต์นะอันนี้เขาเอา 60 โวลต์ก็เผื่อ แรงดันตกคร่อมอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของระบบ 48 นะครับ ถ้าเป็นสมัยใหม่นะก็เป็น switching นะครับตัวนี้ 40 แอมป์ 60 โวลต์ 40 แอมป์นะครับตัวนี้ก็พอๆกัน ตัวนี้ 55 โวลต์ 45 แอมป์กระแสเยอะกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็ชาร์จ 48 โวลต์ได้ด้วยนะ 55 โวลต์นี่ดู switching นะครับระบบสมัยใหม่ 2,500 วัตต์ ตัวนี้ก็อาจจะประมาณก็ 40 คูณ 60 6 4 24 ก็ 2,400 วัตต์ตัวนี้นะครับ ตัวหม้อแปลง ส่วน switching ก็ 2,500 วัตต์ดูขนาดใส่กันเลย นะจับมือเดียวยังอันนี้เลยอันนี้ต้องยก2คนนะครับหนัก นะอันนี้ดูระบบสมัยใหม่ switching ความเสถียรหม้อแปลงแน่นอนครับหม้อแปลงก็เสียหายยากความเสถียรการใช้งานได้ดีกว่า ระบบ switching นะครับก็คือพูดง่ายๆทนกว่านั่นเอง switching ก็จะเสียง่ายเมื่อระบบไฟ AC ไม่นิ่งหรือมีการช็อตอะไรอย่างนี้นะครับ หม้อแปลงจะเสียหายยากแล้วก็ซ่อมง่ายนะไม่มีอะไรมากนะครับมีไดโอด มี magnetic แล้วก็มีพวกฟิวอะไรมีสะพานไฟเล็กๆน้อยๆมีวงจรควบคุมน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็น switching เนี่ย วงจรซับซ้อนนะก็ใส่ พวกอะไรชิ้นอะไรอิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะ เสียขึ้นมานี่ก็ซ่อมยากแล้วก็ค่อนข้างแพงซ่อมค่อนข้างแพงนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ดูเครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถโฟล์คลิฟต์นะครับรถโฟล์คลิฟต์ ขนาด 48 โวลต์ระบบชาร์จแบตเตอรี่ 48 โวลต์ เอาไว้ดูเป็นแนวทางเอาไว้ศึกษานะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ